สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้จะพามาดูต้นทุเรียนที่เสียบยอดติดแล้วนะครับทุกคน อาสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเสียบยอดต้นทุเรียนด้วยตนเองนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสียบยอดทุเรียนนะครับทุกคน โดยคลิปนี้จะพามาดูต้นที่ติดแล้วว่าเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งจะมีการเสียบยอดต้นทุเรียนและก็บางต้นก็ผมจะทำการเสียบข้างเอานะครับทุกคนถ้าหากว่าต้นทุเรียนใหญ่เกินไป เราก็สามารถเสียบข้างได้นะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของต้นที่เสียบยอดติดแล้วนะครับทุกคน อ่าเรามาดูเนาะ นี่ก็คือต้นที่เสียบยอดติดแล้วนะครับทุกคน เรามาดูรอยต่อเนาะ ระหว่างการเสียบก็ประมาณนี้นะครับ ก็ติดแล้ว ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะครับ นี่ก็คือเสียบยอดนะครับทุกคน อ่ะ เสียบยอดติดแล้วก็ประมาณนี้ แล้วเรามาดูการเสียบข้างนะครับ เรามาดูต้นที่ทำการเสียบข้าง อ่ะ ให้ทุกคนดู ก็คือกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับทุกคน กิ่งทุเรียนที่เราเพาะเมล็ด ลำต้นจะใหญ่นะครับ เราก็จะทำการเสียบข้างเอานะครับ โดยต้นนี้จะเป็นมูซังคิง ผมได้ทำการเสียบข้างแบบนี้ ก็ติดเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็วนะครับทุกคน ก็โตเร็วเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือในส่วนของการเสียบข้าง และเรากลับมาที่การเสียบยอดนะครับ เสียบยอดก็แบบนี้ ซึ่งแตกต่างจากเสียบข้าง ก็ไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับทุกคน ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะทำการเสียบยอดนะครับ เสียบยอดเป็นหลักเลยนะครับทุกคน แล้วเรามาดูต้นที่เสียบข้าง อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ทำการเสียบข้าง กำลังแตกยอด ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเสียบยอดเนาะ ก็สามารถลองเสียบได้นะครับทุกคน โดยมีคลิปสอนเนาะ หลายๆช่องก็ทำคลิปสอนเกี่ยวกับวิธีการเสียบยอดต้นทุเรียนนะครับทุกคน ก็สามารถลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับทุกคน และคลิปนี้ก็ประมาณนี้ที่พาทุกคนมาชมดู และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ